สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างงานศิลปะโดยใช้ใบไม้กันค่ะ เราจะนำใบไม้นะคะ วางลงไปบนกระดาษแล้วใช้สเปรย์พ่นนะคะ เราจะเรียกว่างานศิลปะแบบสเตนซิลค่ะ บางครั้งเราอาจจะเรียกว่าการพิมพ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งเราจะใช้ใบไม้มาเป็นแม่แบบนะคะ แล้วก็สร้างลวดลายบนพื้นผิวกระดาษ โดยที่ใบไม้นะคะจะบังไว้ไม่ให้โดนสีสเปรย์ทำให้ได้ลายใบไม้ในลักษณะของเงาบนกระดาษนะคะ เด็กๆนะคะ เลือกใบไม้ได้ตามที่เด็กๆต้องการเลย หาลวดลายที่เด็กๆชื่นชอบ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีแม่แบบ ซึ่งแม่แบบก็จะเป็นใบไม้ มีกระดาษก็คือแผ่นรองรับนะคะ มีสเปรย์ อันนี้ก็คือเป็นสเปรย์ที่เราจะใช้กันในงานนี้ สเปรย์ที่เราใช้นะคะเป็นสเปรย์สีม่วงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะวางใบไม้ลงไปบนกระดาษนะคะ เด็กๆออกแบบได้เลยว่าเด็กๆเนี่ยจะวางใบไม้ไว้ตรงไหน ลักษณะของใบไม้ที่เรานำมานะคะ เป็นลักษณะของใบไม้ที่มีความเรียบหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันโค้งมากไปเนี่ยเวลาที่เราฉีดสเปรย์บริเวณที่เป็นส่วนที่โค้ง สีมันก็จะเข้าไป มันก็จะเห็นลักษณะของสีที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เด็กๆก็พยายามเลือกใบไม้ที่มันแบนราบไปกับกระดาษได้นะคะ และก็มีน้ำหนักเล็กน้อย เพราะว่าเวลาที่เด็กๆวางลงไปเนี่ย ถ้ามันเบาเกินไป เวลาที่เราใช้สเปรย์ฉีดเนี่ย มันจะทำให้ใบไม้เนี่ยปลิวไปได้ เวลาก่อนที่เด็กๆจะพ่นสเปรย์ลงไปนะคะ เด็กๆก็พยายามเว้นระยะห่างนะคะ ประมาณ 10-20 เซนประมาณนี้นะคะ อย่าให้ใกล้จนเกินไป ไม่งั้นน้ำมันจะกองลงไปบนกระดาษเยอะจนเกินไปค่ะ เวลาทำนะคะ เราก็ทำในพื้นที่ที่อยู่ด้านนอกนะคะ ถ้าเราทำในห้องเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นที่แรงเกินไป เราก็อาจจะไปทำบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่โปร่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกใบไม้ดูกันนะคะว่าผลงานที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบไหนนะคะ เราก็รอไว้ให้แห้งสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยกใบไม้ขึ้นมา เราก็รอให้แห้งนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกใบไม้ขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นภาพผลงานที่ได้จากการพ่นสเปรย์นะคะ ลักษณะงานก็จะประมาณนี้ เด็กๆลองปรับใช้แล้วก็ลองสร้างสรรค์งานกันดูนะคะ สามารถใช้หลายๆสีได้เลยนะคะ ไล่โทนสี ไล่ค่าน้ำหนัก เลือกสีตามที่เด็กๆชอบได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ